ครับเปิดเปิดนะครขอท่านสการ์ท่นีสิทุกรูปพงนะฮะและเจริญมรโยมอาจาร์ดรอาจารย์เจษฎาอาจารย์พิาพระพรซึ่งเป็นอาจารย์ประจาวิชาพุทธศาสญราของทีเราบอกนักธรรมท้าวนะฮะท่านพี่คุณตโกคุณเดินก็ธรรมราศีสิทธิ์ปศน้องที่9้า เลขที่ศูนย์นะครับก็จะมานำเสน,นอวิชานี่ก็มีเป็นส่วนหนึ่งของวิชาพุทธปัญญาของถิ่นอาจารยาวิทยาลัยมหาจุฬาลงกรณอาวิทยาลัยวิชาเกศสุรินนะครับเป็นวิสิตอนสองที่หหนนทนนเน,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 นะครับก็สำหรับวิชาที่จะนำเสนอวันนี้ก็มีหัวข้ออยู่3ามสามโม่ข้อนะฮะ อาจารย์รบกวนขึ้นวิชาที่เราเรียนสนอข้อที่หนึ่งนะครับความหมายขอปรูปนามของิดนะครับเพื่อศึกษาประวัติความเป็นมาของพิธีกรรมต่างๆในเขตชุมชนของแต่ละชุมชนนั้นๆอย่างเช่นอย่างวัดบางมกคจะมีพิธีกรรมควงสาบสวนเส้นไหว้ปู่ตาบูชาพระใหญ่หรือทระพื้นนะครับสั้นๆสำหรับข้อที่สองอ่อ ข้อท th ี ờ, ản, thế, đi ền đi ền ่สองข้อที่สองก็คือการวิเคราะห์ต้านคุณค่าภูมิปัญญาท้องถิ่นเช่นให้ลูกหลานให้สื่อสารกับเดณกเรีนดีงามนะครับเพื่อบรรจื้นที่แหล่งท่องเที่ยวเห่งวัฒนธรรมโบราณสถานซึ่งเป็นบนดีกับโบราณสถานในเคียงอย่างเช่นภาษาบ้านการท่านอยู่ในตำบลบ้านการนะครับ แล้วก็ปราสาทอื่ใช้กะตัง้งอยู่ในตะบนสักเทียมปราสาทภูมิโพธไม่ต้งอยู่ตะบนดงปราสาทใหเหนาไอยู่ตะบนข้างแก้วเพื่อสืบทอดและอนุรักษ์ให้ชนรุ่นหลังสืบทอดต่อไปนะครับแวจานี้มาถึงข้อที่สามภูมิปัญญาของขีดยุคโลกาวิวัฒน์ทุกวันี้ได้มีามการปรับปรุงแก้ไขว่าให้เข้ากับยุคกับสมัยีมีการลดค่า,าปฏิสังค์ในบางอย่างในบางอย่าง แต่งเติมให้เข้าตามลุกตามสมัยเพื่ออารรักแล้วก็สื่อสาให้บุนคคลรุ้นรุ่นหลังได้สืบทอดในต่อต่อไปจาพาข้างหน้าก็ขอเจริญพรทั้งสองดีครับถ้าท่านใดมีคำตออด้วยนะคะมีคำถามด้วยค่ะลงข้อหรืตาม่ แยกทางกับการจัดประเภนี้ที่จะจัเป็นประจำทุกปีหรือนม่้ครทาทางหมู่บ้านเป็นทุกปีหรือและต่ชุมชนความสัเท้างแต่ละชุมชนนะครับเลยสามารถต่อยอดยังไงครับรถน้เที่จะถึงรอด ก็ตอนนี้เราก็มีการอนุรักษ์แล้วก็มีการปฏิสันครณ์ปรับปรุงแก้ไขซึ่งบางครั้งก็เอาเทคโนโลยีมายุคสมัยใหม่ด้วยการสื่อทางสื่อก็ช่วยได้เยอะนะครับทุกวันนี้อย่างเชี่ยวป่าป่าอะไรพวกนี้ก็คงไม่ต้องมือทางเข้าุงเทพ่ยไปแล้วใช้สื่อใช้โซเชียลการมาถึงการเชื่อมโยงอะไรต่างต่ง นั่นแหละถ้าอยู่ในเอาบุ๊กของพระบรรดาไม่เห็นบ่อยนะฮะเจอหน้าแปลกๆเยอะน้วยพระอบครับสำรังถามผมก็จะเรียนถามว่าเออแล้วทำไมในกูุปัญญาของคนไทยนี่ส่วนมากทำไมถึงจะต้องสร้างอะไรที่มันอลังการทำไมต้องเป็นใหญ่ๆชอบ ว่าพระพุทธรูปแต่ละรูปนี่ทุกวันจะต้องเน้นใหญ่อลังก,การเพราะอะไรครับมันเป็นความเชื่อของแต่ละชุมชนของแต่ละกลุ่มแล้วก็เป็นแรงศรัทธาของญาติโยมนะครับเพราะว่าแต่ละ่าติในชิ้นแต่ละอันเนี่ยอย่างภาษาชั้นปีภาษาทยกเหงาก็มีความเชื่อของกลุ่มแต่ละกลุ่มซึ่งจริงๆแล้วก็เป็นประเด็นที่ไล้เกียงกันไม่มีการประยุกต์ การเนินมา,าตามยุคตามสมัยนะครับอย่างเขาหนมรุ้นงน,ะะนี่ก็ภาพลังอะไรนิดสแล้วก็เปาเป็ดุ่งแบบของเขาะแต่ละชุมชนชุมชนสวยก็อีกอย่างหนึ่งคำเม้นก็อีกอย่างหน,านึ่งชุมชนไทยอีสานก็คือภาษาลาวก็อีกอย่างหนึ่งนะครับก็อจุ่อะไรสัมภารแล้วก็ตัวผู้นำทางชุมชนแล้วก็ทางรพุทธศาสนานะครับประกอบคุณครับ <c oughs> แนวทางการอนุรักษ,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 ษ์สืบทอดเพื่อความมั่นคงและยั่งยืนตามตามภูมิปัญญาของนที่ท่ทนานได้เสนอมาเนี่ยท่านมีแนวทางอย่างไรที่จะทําให้ภูมิปัญญาของท่านเนี่ยมีความมั่นคงและยั่งยืนครับท่านอาจารย์ครับนักเรียนคะตันดับแรกนะครับคือต้องอยู่ฐานรากรากแกนของแต่ละพื้นที่แต่ละภูมิพ ว่ามีความศรัทธาในสิ่งนั้นๆมากน้อยแค่ไหนน,นะครับถ้ามีญาติโยมหรือกับชาวทั้งหลายที่ศรัทธามากเราก็สกามารถขยายแรงศรัทธาซึ่งมีปฏิมากรรมที่ใหญ่ขึ้นเรื่อยๆนะครับแต่ถ้าไม่มีแรงตอบรับมาจากญาติโยมหรือประชาชนคนทัน่วไปครัก็ต้องต้องดูต้องวิเคราะห์ให้เป็นมันก็เข้าใจอยู ข้อของารวิเคราะห์ด้านคุณภาพของแต่ละจุดแต่ละที่นะครับผมค่ะขอขะคุณมากครับลำดับต่อไปค่ะ มนุษย์ก็เทียนให้ถึงทางเดียวกันครับหลวพ่อประหยัดนี้ต้องเอาใหม่นะคะต้องติดตัวด้วยก็จะออกคะแนน,นให้เลยนะคะแต่ละคนจะออกคะแนน,นให้เลยนะครับ